รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยทำไมมันเยอะไปหมดเนี่ย เอ้าพี่จาดีพาพอดี
ค่ะ
หนูกำลังเลือกแป้งอยู่ค่ะ
ค่ะ
หนูไม่รู้ว่าหนูควรต้องใช้แป้งแบบไหนอะค่ะ
อืมเลือกแป้งเหรอคะ แล้วจะเอาไปทำอะไรอะคะ
หนูจะเอาไปทำเค้กวันเกิดค่ะ
ทำเค้กวันเกิดยากนะคะทำได้เลยคะ
จริงเหรอคะ
ใช่ค่ะ
หนูจะเอาไปเซอร์ไพรส์คุณแม่อะค่ะ ทำไม่ได้เลยเหรอคะ
โอ้ยแต่ ได้ค่ะเดี๋ยวพี่จะดีช่วยเองค่ะ
จริงปะคะ งั้นเรารีบทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่จาดีเปลี่ยนใจ
อุ๊ยแต่ว่าอย่าพึ่งเลยค่ะเรามาสวัสดีทุกคนกันก่อนไหมคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ DIY CLUB ค่ะ สามสิบ นาทีจากนี้ไปเชื่อว่าสายขนมหวานต้องชอบแน่นอนเพราะวันนี้มุกและเชฟจาดีจะมาสอนทุกคนทำ
อืม ใช่
Birthday Cake ค่ะ เย
ค่ะ
้
มาดูส่วนผสมกันก่อนเลยค่ะ
ได้เลย
ส่วนผสมนะคะเราก็จะมีส่วนของที่เป็นครีมที่ตกแต่งค่ะแล้วก็มีส่วนของที่เป็นเนื้อเค้กอะค่ะส่วนเนื้อเค้กก็จะมีไข่ไก่ค่ะที่เป็นอุณหภูมิห้องนะคะไม่เอาแบบเย็นๆแล้วก็เนยเหมือนกันค่ะเป็นอุณหภูมิห้องแล้วส่วนอันนี้จะเป็นช็อกโกแลตที่ชอบก็ได้หรือว่าจะเป็นลูกอมก็ได้ที่เอาไว้ใส่เป็นแบบเซอร์ไพรส์ตัดข้างในออกมาแล้วเป็นแบบไหลๆออกมาค่ะมีน้ำตาลทรายค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม คือ อ๋อ อ๋อ ค่ะ
มีแป้งเค้กค่ะ
ค่ะ
มีนมจืดกลิ่นวานิลาแล้วก็สีผสมอาหารนี้ก็แล้วแต่เลยอยากจะให้เค้กเป็นแบบฟุ้งฟิ้งสีชมพูสีฟ้าสีเขียวเนี่ยค่ะผงฟูทำให้เค้กขึ้นฟูค่ะแล้วก็มีเกล็ดน้ำตาลแต่งหน้าเค้กอะค่ะให้เขาแบบดูน่ารักแล้วก็มีวิปครีมค่ะ
อืม ฮะ อ๋อ อืม ส่วนผสมเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครบและส่วนผสมใช
มุกจะทำได้ไหมคะ
่ โอ้ยเดี๋ยวพี่จะช่วย
ได้ค่ะได้
ได้มา เริ่มที่เนยกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่เนยที่เป็นอุณหภูมิห้องอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลงไปทั้งหมดเลยแล้วคราวนี้เราจะใช้เครื่องตีกันเพราะว่าคราวนี้
อืมคราวนี้ไม่ต้องออกกำลังกายแล้วเนาะ
ใช่ใช้เครื่องตีเพราะว่าคราวนี้เราจะเป็นเค้กปอนด์ก้อนใหญ่ละ
อ๋อ
อันนี้เนยเป็นเนยเค็มนะคะที่อุณหภูมิห้อง แต่ว่าถ้าใครหาเนยเค็มไม่ได้จริงๆไม่มีไม่เป็นไรเลย ใช้เป็นเนยจืดได้ แล้วก็แบบแอบหยิบใส่เกลือลงมาให้นิดนึงเขาก็จะเค็มแล้ว
อืม เกลือ
แต่ว่าอย่าใส่เยอะนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเค็มเกินค่ะ
นิดเดียวหยิบมือนิดเดียวพอค่ะ แล้วคราวนี้จะมาที่เครื่องตีกัน
ค่ะ
เดี๋ยวจะเริ่มจาก speed อ่อนก่อนนะคะ นี่เป็นแบบเบอร์หนึ่งก่อน
อืม
ถ้าแบบเราเริ่มแบบจับได้เริ่มถนัดมือรู้สึกว่าไม่ไม่แรงเกินไปก็เริ่มเป็น speed แรงขึ้นนะคะ
อืม
สักประมาณ ยี่สิบ วินาทีก็ได้แล้วค่ะ ลองดูค่ะ นี่เขาจะหนักหน่อย
ประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ลอง speed หนึ่งก่อน อืมแล้วก็หมุนหมุน
อืม
นั่นแหละ แล้วก็พอเริ่มแบบรู้สึกสบายสบายตัว แล้วก็เริ่มเป็นแบบ speed กลางๆได้ ใช่ ประมาณสักยี่สิบวิค่ะ ได้แล้วล่ะ ได้แล้วล่ะ โอเค คราวนี้เดี๋ยวพี่จะค่อยๆใส่น้ำตาลลงไปค่ะ
โอเค
แล้วก็น้องมุกตีตีตีไปเรื่อยๆอะค่ะ
ได้ค่ะ
โอเค อ่ามาเริ่มเลย เป็น speed หนึ่งก่อนได้เลยค่ะ
ค่ะ
<laughs>
โอเค
นี่ได้ทำงานกันเป็นทีมได้อยู่
อืม
ถ้าเมื่อยบอกนะคะ
ได้ค่ะ อู้
อืม
มันจะเป็นเนื้อแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วเนยอะค่ะ เขาจะฟูขาวขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อืม
หมดแล้ว โอเค
มันเริ่มฟูๆขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน
ใช่ค่ะ พี่ยืม
ได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวเก็บอีกนิดหน่อย
ตรงขอบขอบนี่คือเราก็ใช้อัน่นี้เล็มได้เลยใช่ไหมคะ
ใช ได้เลย แล้วก็เดี๋ยวใช้ไม้พายตะล่อมอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ
อ๋อ
โอเค ได้แล้ว นี่ให้ดูว่าเนยตอนแรกกับตอนนี้สีเขาต่างกัน
ได้ค่ะ อืม
ที่จะดีบอกว่าตีแล้วเขาจะฟูขาวขึ้นนะคะ ตอนแรกเนยเขาจะเป็นสีเหลืองๆแบบนี้ แล้วพอเราตีไปเมื่อกี้ สองสาม นาทีได้เนาะที่เราทำกันไปเนี่ยค่ะเนยเขาฟูขาวขึ้นจะทำให้เค้กเราอะค่ะ
ใช่ มันก็จะกลายมาเป็นแบบนี้
ฟูแล้วนุ่มขึ้นด้วย
ค่ะ
โอเค ก็ ตะล่อมเอาด้านข้างเข้ามา คราวนี้เดี๋ยวพี่จะดีจะค่อยๆตอกไข่ไปทีละฟองกับกลิ่นวานิลาค่ะลุย
ค่ะ โอเคค่ะ
ไข่ฟองที่หนึ่งไปแล้วนะ
ได้ค่ะ อืม
แล้วก็เดี๋ยวพี่จะดีตามด้วยกลิ่นวานิลา
ได้ค่ะ อืม
โอเค คราวนี้เดี๋ยวเราจะเป็นไข่ไก่ฟองที่สองกันเลย
อืม
เอาแล้วนะ
มุกก็คือเลือกแต่เบอร์หนึ่งนะคะ
<laughs>
ไม่จะพยายามไม่ไปไกล เพราะว่าแค่นี้มันก็ได้แล้วนะคะ
ฟองต่อไปได้ก็ได้อยู่
อืม
แล้วเดี๋ยวเราจะฟองสุดท้ายกันรอน้องมุกอีกนิดนึง
ได้เลยค่ะ
ฟองสุดท้ายแล้วนะคะ ปึ๊บ นี่
อืม
เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องเราก็เหมือนเดิมอะค่ะตะล่อมอีกนิดนึง
อ๋อ
ได้แล้วล่ะโอเคปิดเครื่องกัน
โอเค
เมื่อยยังคะ
ไม่ค่ะ น้องๆทุกคนดูหน่อยว่ามันจะเป็นแบบนี้นะพอทำเสร็จ่แล้ว
ใช แล้วก็ตะล่อมตะล่อมนิดนึง คราวนี้เดี๋ยวเราจะใส่ในส่วนของแป้งกับเป็นของเหลวคือเป็นนมอะค่ะแต่ว่าเราจะต้องใส่สลับกันไม่ใส่แป้งลงไปทั้งหมดหรือว่านมลงไปทั้งหมดอะค่ะถ้าใส่แป้งลงไปทั้งหมดตอนนี้จะเหนียวมากเลยอีกนิดนึงจะทำขนมปังได้แล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม <chuckles>
แล้วเขาจะกู้กลับคืนมาไม่ได้หรือว่าถ้าใส่นมลงไปทั้งหมดเลยอะค่ะเดี๋ยวเขาจะกลายเป็นลิ่มๆค่ะเพราะฉะนั้นใส่นมครึ่งนึงแป้งครึ่งนึงสลับกันไปเรื่อยๆจนหมดอะค่ะ
อืม โอเคก็เป็นเทคนิคของพี่จาดีนะคะ
ใช่
อู้
กระจายอยู่แล้วก็ผงฟูใส่ลงไปหมดได้เลยค่ะ ก็ใส่แป้ง อีกนิดนึง แล้วก็อันนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะเปิดเครื่องอะค่ะเราจะใช้เครื่องคนคนคนเข้าไปนิดนึงก่อนเพราะว่าถ้าเราเปิดเลยนิดนึงอะค่ะขาวฟุ้งเลยใช่
อืม ฟุ้ง
เดี๋ยวเราจะหน้าเป็นแมวกัน
<chuckles>
โอเคอันนี้ได้แล้วแล้วก็ใช้เป็นเครื่องใช่แล้วก็แบบหมุนไปทางเครื่องโดยที่ไม่ต้องเปิดได้เลยค่ะใช้เครื่องเขาหมุนหมุนหมุนออกไปอย่างนี้ก่อน
ก็คนไป อ๋อ ค่ะ
คราวนี้ก็
แล้วทีนี้ก็
ลุยไป speed เบอร์หนึ่งก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ปึ๊บ
จะเริ่มเขาจะเหนียวขึ้น
ใช่ค่ะ
เนี่ยแหละนี่เราใส่ครึ่งเดียวนะเนี่ยถ้าใส่หมดนี่คือจะแบบเหนียวเลย
อืม
ระหว่างนั้นเดี๋ยวพี่ใส่นมลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ อ่านมนะคะ ลงไปครึ่งหนึ่ง
โอ้
<laughs> ใช่ใช่เขาจะแบบไม่ได้ค่ะเดี๋ยวจะกระเด็น
โอ้
อันนี้ต่อไปเราก็จะเป็นแป้งค่ะอีกครึ่งหนึ่งที่เหลือร่อนลงไปทั้งหมดก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเราค่อยใช้เครื่องตีตีตีอะค่ะไม่งั้นเดี๋ยวเขาฟุ้งอีก
ค่ะ
โอเค ทั้งหมดเลยร่อนแป้งอันนี้ค่ะจะทำให้เค้กเขาเบาขึ้นแล้วก็ขึ้นฟูค่ะกับเผื่อว่ามีแมลงเงี้ยค่ะจะได้ติดอยู่ตรงที่ตะแกรง
อื ม
คราวนี้เดี๋ยวเราใช้เป็นไม้พายคนๆก่อนละกันค่ะเพราะว่าส่วนผสมเขาเริ่มเยอะขึ้นมาแล้วคนๆพอเข้ากันแล้วก็ใส่นมแล้วก็คนๆแล้วค่อยใช้เครื่องอีกทีนึงเลยก็ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
จะได้แบบไม่กระจายกันมาก
<chuckles>
ตอนนี้เขาจะเนื้อเป็นอย่างนี้ละ แล้วก็เดี๋ยวพอเสร็จอะค่ะเขาจะเหลวกว่านี้อีกนิดนึงเพราะว่าจะมีแบบของเหลวที่เป็นนมอยู่นิดนึงโอเคค่อยๆลงได้เลยค่ะ เริ่มเหลวขึ้นแล้ว อันนี้ครึ่งหนึ่งของที่เหลือได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวคนๆให้เขาแบบไม่กระเด็นนิดนึงแล้วเดี๋ยวใช้เครื่องตีรอบสุดท้ายก็จะเสร็จเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อีกนิดเดียวจะได้แล้ว
ก็ไม่ยากเกินไปนะคะทุกคน
ใช่เดี๋ยวเราเข้าเตาอบกันค่ะ โอเคตอนนี้ค่ะเข้ากันแล้วแต่ว่าจะเห็นว่าเขายังมีแบบเป็นเม็ดแป้งอย่างนี้อยู่จะยังมีแบบเม็ดเม็ดแป้งอยู่หรือว่าตามตามที่ในนี้จะมีแบบเป็นจุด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 เม็ดเม็ดแป้งอยู่ที่แบบยังไม่เข้ากันละเอียดดีอะค่ะ
เม็ดเม็ด อืม ค่ะ
จะใช้เครื่องช่วยอีกทีหนึ่ง
อืม
แล้วก็ตีจนเนียนเข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ
กลิ่นหอมมากเลยค่ะตอนนี้
ใช่กลิ่นมาแล้ว โอเคได้แล้วล่ะ คราวนี้เราลองมาดูเนื้อกันว่าที่เมื่อกี้ค่ะเขามีเป็นแบบเม็ดเม็ดตอนนี้เม็ดเม็ดเขาหายไปแล้วเนื้อเนียนแล้ว นี่ให้ดูว่าเขาเป็นแบบเนื้อเนียนๆแบบนี้แล้วอะค่ะแล้วก็เรื่องอุณหภูมิของขนมอันนี้สำคัญมากที่จะบอกไปเป็นไข่เป็นเนยอะค่ะทุกอย่างต้องเป็นอุณหภูมิห้องหมดเลยนะคะถ้าสมมติว่าบ้านไหนทำแล้วออกมาเนื้อเป็นริมๆแยกชั้นกันระหว่างไข่แยกชั้นกันระหว่างนมแล้วก็เนยอะค่ะก็แปลว่าอุณหภูมิของแต่ละอย่างเนี่ยเขาไม่เท่ากันทำให้เขาแบบไม่เกาะตัวกันทำให้ออกมาเป็นริมๆๆๆแล้วพออบมาขนมก็จะไม่สวยค่ะอันนี้ของเราออกมาเนื้อเนียนเลยโอเคเดี๋ยวเรามาใส่พิมพ์กัน
ค่ะ อืม อืม อ๋อ ค่ะ เย้ทีนี้เรา อ๋อโอเคค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราจะมาใส่พิมพ์กันอันนี้ค่ะเค้กจะได้ทั้งหมดสองปอนด์จะใส่เป็นพิมพ์สองปอนด์อันใหญ่ๆเลยก็ได้แต่ว่าวันนี้จะทำเป็นเค้กทรงสูงเพราะฉะนั้นจะดีจะใช้เป็น
ค่ะ ค่ะ อืม
พิมพ์หนึ่งปอนด์สองอันค่ะออกมาแล้วเค้กก็จะแบบเป็นทรงสูงแบบนี
อ๋อ้
แล้วก็ตอนใส่อะค่ะใส่ให้เป็นไม่เต็มพิมพ์ให้ประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์นะคะ
อืม
แล้วก็ระวังอย่าให้เลอะตรงแบบขอบๆเพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้ง่ายค่ะ
อืม
แล้วก็ให้ดูพิมพ์การของจดีอะค่ะเป็นพิมพ์แบบที่ถอดก้นได้เขาจะง่ายหน่อยแล้วข้างในอะค่ะใส่กระดาษไขรองกระดาษไขไว้แล้วเขาจะได้แบบแกะพิมพ์ออกมาได้ง่ายๆอะค่ะทาเนยแล้วก็ทาใส่กระดาษไขเอาไว้แบบนี้ จะได้แกะออกมาได้ง่ายแล้วพิมพ์ก็เป็นพิมพ์แบบถอดก้นออกมาได้แบบนี้เลยนี่ เขาก็จะได้ง่ายๆค่ะ
อืม
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาเข้าอบค่ะสำหรับจดีอันนี้เป็นขนมสองปอนด์แต่ว่าใช้เป็นพิมพ์เค้กค่ะเป็นพิมพ์หนึ่งปอนด์สองพิมพ์เพราะว่าเราอยากให้เป็นแบบทรงสูงแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋ อ
จะอบนานหน่อยค่ะเพราะว่าเนื้อเค้กเขาหนาจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบนาทีนะคะสำหรั้บก้อนนี้ค่ะ
โอ ค่ะ
แล้วพออบออกมาหน้าเขาจะแบบเกรียมๆนิดนึงไม่ต้องตกใจเขาไม่ได้ไหม้แต่ว่ากว่าจะสุกเข้าไปถึงข้างในอะค่ะเขาจะใช้เวลาเยอะหน่อยส่วนอุณหภูมิจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศาเป็นไฟบนกับไฟล่างเดี๋ยวจะดีเอาเข้าอบสุกก่อนแล้วก็เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะว่าเดี๋ยวเราจะแต่งหน้าเค้กกันยังไงดีไปเลย
อืม ได้เลย
โอเค
ค่ะ ต่อไปเราทำอะไรคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็ ผสมครีมกันค่ะ ครีมอันนี้ค่ะเป็นวิปครีม
อืม
ก็คือเป็นวิปปิ้งครีมกล่องๆเนี่ยค่ะสำเร็จรูปแล้วเราก็มาตีให้ขึ้นฟูค่ะ
อ๋อ
พอขึ้นฟูตั้งยอดเสร็จปุ๊บคราวนี้เราก็ผสมสีตามชอบได้เลยค่ะ
ค่ะ
ของคุณแม่น้องมุก เป็นสีชมพูโอรสแบบหวานๆไหมคะ
ได้เลยค่ะ
และถ้าอย่างนั้นก็เดี๋ยว
น่าจะต้องชอบ
<laughs> เนาะเป็นสีชมพูใส่ให้พี่สักสามหยดละกันค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ใส่สีเหลืองหนึ่งหยดก็จะกลายเป็นสีแบบโอรสค่ะ
ได้ค่ะ
แล้วก็ถ้าชอบเข้มกว่านี้เราค่อยเติมขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆเลย โอเค
ก็ค่อยๆหยดไปเรื่อยๆนะคะถ้ายัง่ไม่ชอบก็หยดไปต่อไปเรื่อย
พี่ว่า ใช หยดไปเติมไปเรื่อยๆได้ได้แล้วล่ะ ได้เลย แล้วก็พอคนเข้ากันปุ๊บก็ใส่ถุงบีบไว้เลยอะค่ะ ถ้าคนเยอะเกินเดี๋ยวเราจะแข็งกัน
ๆอ๋อ
โอเค นี่ให้ดูว่าแบบตั้งยอดใช่
ตั้งยอด
เอาให้แบบยังแหลมปุ๊บ ยังเป็นแบบตั้งยอดอยู่
เย่
ถ้าเริ่มแบบเป็นหยึกหยึกหยึกแปลว่าเขาแข็งเกินไปแล้วก็เติมครีมแล้วก็ผสมต่ออีกทีนึงค่ะ ได้แล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราใส่ถุงกัน แล้วก็ตักครีมค่ะ แล้วก็ ใส่ในถุงได้เลย ถ้าไม่มีถุงบีบก็เหมือนที่จะดีบอกค่ะ เหมือนเดิมได้เลย เราใส่ถุงได้เป็นถุงร้อนถุงแกงเนี่ยค่ะ ตรงข้างบนหนังยางมัดได้เลย
แล้วก็ ตัดใช่ไหม
แล้วก็ตัดได้เลยค่ะ เพราะยังไงเดี๋ยวเราก็ต้องบีบปาดอยู่แล้วอะค่ะ อืมเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราก็ไปขึ้นรูปเค้กกันค่ะ
ได้ค่ะ
ตอนนี้ค่ะ
เย
เค้กของเรา
้ สุกแล
อบสุกมาเรียบ้ร้อยแล้วก็พักจนเย็นเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ว
ถ้าใครเป็นมือใหม่หัดแต่งเค้กนะคะ พอเย็นเสร็จเอาเข้าตู้เย็นแป๊บหนึ่งก็ได้แต่ว่าแรปก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเขาจะแข็งค่ะ เขาจะได้เซ็ตตัวแล้วก็ตอนสไลด์อะค่ะ
อืม
จะได้สไลด์ขึ้นง่ายค่ะ
อืม
คราวนี้เราก็มาสไลด์เป็นชั้นๆกัน ใช้เป็นมีดที่บ้านฟันเลื่อยธรรมดา
ได้เลยค่ะ
มีดธรรมดาก็ได้ หรือว่าถ้าใครแบบอยากให้เท่ากันเสมอก็เป็นอุปกรณ์ที่แบบเอาไว้
อืม
ใส่เค้กแล้วก็หั่นสไลด์ให้เท่ากันก็ได้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ใช้แบบวัดวัดดูได้ค่ะ ให้เขาเท่ากัน คราวนี้ก็ หั่นเลย ค่ะ ออกมาก็เป็นแบบนี้
ว้าว เห็นไหมข้างในมันไม่ได้เป็นสีน้ำตาลนะคะ
เนื้อสวย ใช่ เนื้อสวยออกมาเนียนเลย ถ้าพักในตู้เย็นจนเขาเย็นแล้วอะค่ะ เขาจะแบบสามารถจับให้เขายกขึ้นมาอย่างนี้ได้เลย แต่ว่าถ้ายังร้อนๆอยู่อะค่ะ
อืม
ชีวิตเขาจะบอบบางมาก
<laughs>
เราจะไม่สามารถแบบจับมือเดียวแล้วมายกโชว์แบบอย่างเงี้ยฟึบอย่างเงี้ยเราจะทำไม่ได้
อืม
แต่อันเนี้ยเขาจะแบบขึ้นรูปสองตัวแล้ว แล้วก็ไล่เนื้อเค้กอีกก้อนหนึ่งกันค่ะ เนื้อเค้กวันนี้ค่ะ จะเป็นเนื้อเค้กวานิลาเค้กค่ะ คราวนี้เราตัดเสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครจะขึ้นรูปเป็นแบบเค้กธรรมดาที่เป็น layer cake ก็ขึ้นรูปได้เลย แต่วันนี้เราทำเป็นเค้กวันเกิดที่แบบเซอร์ไพรส์คุณแม่
ค่ะ
เราจะแอบมีใส่ของข้างในเซอร์ไพรส์คุณแม่ตอนตัดออกมาเนี่ย
อืม
จะมีแบบเป็นเหมือนลูกอม เป็นเป็นขนมหล่นลงมาด้วย นี่จะเป็นขนมคุณแม่ชอบทาน
เย้
jelly bean หรือเปล่า
น่าจะชอบกินค่ะแม่น่าจะชอบกินหมดเลยทุกอย่าง
มันจะออกแบบ <laughs> จะได้มีแบบเปรี้ยวๆหวานๆตัดกันค่ะ ก็จะเป็นคุกกี้คัตเตอร์
ได้ค่ะ
หรือว่าถ้าใครไม่มีนะคะ ใช้กลมๆในบ้านจะใช้แก้วก็ได้ถ้วยแก้วอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ที่แบบขนาดปากที่เท่าที่เราต้องการ แล้วก็คว่ำตัดลงไปได้เลย ขนมของเราพอตัดออกมาก็จะมีแบบ ขนมไหลออกมาอีกชั้นหนึ่ง
อืม
อันที่สอง จะมีชั้นล่างอะค่ะที่ไม่ได้เจาะใช่
ที่ไม่ต้องทำใช่ไหมคะ
แต่ว่าชั้นบนนี้เราจะแอบเจาะด้วย
อืม
จะได้มีไส้แบบทะลักเยอะๆเลย จะถึงขั้นตอนสนุกสนานแล้วล่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
จะได้บีบครีมแล้วค่ะ คราวนี้ค่ะเรามาขึ้นรูปเค้กกัน
ได้เลยค่ะ
เราจะได้บีบครีมกันแล้วอย่างแรกเลยอะค่ะ
ต้อง
เราจะมีเป็นแบบฐานเค้กค่ะ
อ
อันนี้ก็หาซื้อได้ทั่วไปหรือว่าถ้าใครทำที่บ้านใส่จานแบนๆก็ได้ค่ะ
ืม
แล้วก็ตัดทานได้เลยอะค่ะ
อืม
แล้วก็ครีมเมื่อกี้เรามาใส่ถุงกัน อย่างแรกเลยคือเราจะเอาไว้ที่ฐานค่ะ บีบลงไปที่ฐาน
อ๋อเราจะบีบที่ฐานเลยนะคะ
ใช่เหมือนติดกาวลงไปอะค่ะตอนที่เราปาดถ้าเป็นมือใหม่ที่ปาดเนี่ยบางทีเรามือหนักค่ะ
อืม
เค้กจะวิ่งแล้วบางทีก็จะไหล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 แล้วก็ตกฐานเราไป
อืม
แล้วก็บีบครีมที่ฐานเหมือนแบบติดกาวเขาค่ะ
อืม
ปึ๊บแล้วก็วางเนื้อเค้กลงไปได้เลย แล้วก็บีบครีมเดี๋ยวพี่บีบชั้นแรกให้
ได้ค่ะ
บีบรอบข้างนอกให้
อืม
นี่ แล้วก็ น้องมุกฝากรอบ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 ข้างในได้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่เปลี่ยนเปลี่ยนรูปทรงการบีบด้วยอ่ะ ตอนแรกไปกลมๆโอเคได้แล้วค่ะโหยช่วยพี่มากเลยอ่ะปาดแบบนิดเดียวเลยอ่ะถ้าไม่ต้องปาด้เลยเรียบกิฟอยู่แล้ว
ได้ไหมคะ เย โอ้โหสุดยอด้
ใช้ได มาชั้นที่สองพี่วางให้แล้วก็ดักที่บีบวงนอกให้ค่ะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่าคราวนี้เราก็จะบีบแบบจนถึงแค่ขอบรูข้างใน
อืม
ปึ๊บแล้วก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บจนถึงขอบรูข้างในค่ะพี่ทำขอบไว้ให้
ได้ค่ะ
ได้แล้วค่ะเดี๋ยวพี่ปาดอีกนิดเดียวก็ได้เลยล่ะ
อืม
โอเคแล้วก็ ยังมีอีก หลายชั้นมีชั้นต่อไป แล้วก็เล็งก่อนเดี๋ยวเค้กจะเริ่มเบี้ยวค่ะดูว่าแบบเขาเท่ากันหรือเปล่า
อืม สนุกค่ะทุกคน
สนุกไหมขั้นตอนนี้จะสนุกมาก แล้วก็ข้างใน แล้วก็สุดแล้วคราวนี้ก็ วางชั้นบนสุดแล้วค่ะ แล้วก็บีบครีมขาวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปบีบครีมชมพูรอบๆด้วย
ได้เลยค่ะ
ครีมขาวเสร็จอีกหนึ่งชั้นแล้วเดี๋ยวเราต้องบีบครีมขาวรอบๆกันสิแล้วค่อยครีมชมพู
อืม
แต่ว่าก่อนจะครีมขาวคราวนี้เราจะมาใส่ของเซอร์ไพรส์คุณแม่ข้างในกัน
อ๋อ
โทษนะคะ อ่าโอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขยับลงไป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  ลงมาลงมา โอเค
เอ
ได้แล้วมาเราบีบครีมขาวข้างบนแล้วเดี๋ยวรอบๆด้วยครีมขาวค่ะ
๊ อืม
โอเคอ่า คราวนี้จะเมื่อยหน่อยนะคะด้านข้างอีกเต็มเลยค่ะ บีบครีมอาจจะเมื่อยหน่อยแล้วก็เดี๋ยวพี่ปาดให้
เอ๊
เดี๋ยวไปด้านข้างกันด้านข้างจะยากขึ้นอีกนิดนึงค่ะเพราะเราต้องพลิกข้อมือหมุนข้อมือนิดนึง
อืม ไปค่ะ
ด้านข้างจะเริ่มจาก
เชฟเริ่มก่อนเลยค่ะ
เริ่มจากด้านล่างกันก่อนอ่าตรงนี้นะ อ่าโอเคจากตรงข้างล่างนะคะแล้วก็ หมุนเลย หมุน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 
อ๋อ
ฟืบแล้วก็ขึ้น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 จนถึงข้างบนเลย ไหวไหมคะพอไหมคะ โอเคแล้วก็ค่อยๆค่อยๆหมุนไป สู้ๆสู้ๆอันนี้จะยากขึ้นอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้ถึงข้างบนเลยค่ะแล้วคราวนี้ตรงไหนที่แบบยังเป็นช่องเห็นเนื้อเค้กอยู่อะค่ะเราค่อยมาตามเก็บอีกทีนึงทีหลัง อืม โอเค ก็ เดี๋ยวเราใช้เป็นสเปตูล่าปาดเก็บตรงที่เป็นช่องๆได้เลยอะค่ะ ปาดปาดไปก่อนนะคะตอนนี้คือยังแบบ ปาดแค่เก็บรายละเอียดแล้วเดี๋ยวค่อยมาปาดเรียบที่แบบมากขึ้นอีกนิดนึง ได้แล้วเนาะ โอเคคราวนี้ก็ปาดให้เรียบขึ้นค่ะจะใช้เป็นแบบอันใหญ่ขึ้นแล้วก็แบบปาดปื้บคล้ายๆแบบฉาบปูน
อ๋อ ว้าว
ไม่ทีเดียวเขาก็จะแบบเนียนขึ้น
สุดยอด
ถ้ายังเห็นเนื้อเค้กหรือว่าไม่เรียบสุดไม่เป็นไรเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องมีเป็นครีมชมพูอีกหนึ่งชั้นอันนี้เหมือนแบบเป็นทับใน
อืม
แล้วเดี๋ยวก็มีอีกชั้นหนึ่งเดี๋ยวเมื่อยมืออีกหนึ่งรอบนะคะเป็นสีชมพูอีกหนึ่งรอบนะคะ
ได้ค่ะ
สีขาวเสร็จแล้วคราวนี้เป็นสีชมพูกันที่เมื่อกี้เราทำเอาไว้อะค่ะ เหมือนเดิมเลย แล้วก็แบบค่อยๆไล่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 ขึ้นไปข้างบนเรื่อยๆเลยค่ะ
เอ๊พอได้อยู่
<laughs> เริ่มได้อยู่เริ่มได้อยู่เริ่มแบบเนียนขึ้นแล้ว
<laughs> แต่ก็ยังมีตะปุ่มตะป่ำ
<laughs> นิดหน่อยเดี๋ยวเราก็ปาดกันไม่เป็นไร จะหมดแล้วจะหมดแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็
เอ๊
ปาดกัน เดี๋ยวเราปาดให้เป็นแบบอาร์ตอาร์ตดีกว่าค่ะ เพราะว่าถ้าเรียบๆเนี่ยเราสมมติว่าถ้าเราเป็นมือใหม่ทำเรียบๆเนี่ยอาจจะมีแบบรอยนิดนึงที่แบบบางทีเก็บเท่าไหร่ก็ไม่เรียบสักทีแต่ว่าถ้าเป็นแบบนี้นะคะยังไงก็แบบดูเก๋ค่ะเราจะเป็นใช้เป็นเหมือนแบบปาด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 เอาเป็นเหมือนงานอาร์ต
อืม อ๋อ
นี่ข้างบนแค่นี้เลยข้างบนก็จะเสร็จละเป็นแบบข้างแล้วข้างๆอะค่ะก็เก็บให้เขาแบบเป็นทรงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบเนียนกริบขึ้นไปเสมออะค่ะ
อืม อืม
อืมทรงเขาได้แล้วคราวนี้น้องมุกสนุกได้แล้วค่ะจับแล้วก็ไปที่ด้านข้างตรงไหนก็ได้ค่ะแล้วก็แบบปาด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 เหมือนร้านแบบเค้กแพงๆได้เลยเค้กแพงๆเขาก็ชอบแบบอย่างนี้เหมือนกันเป็นแบบงานอาร์ตเนี้ยค่ะ เป็นแบบเบาๆได้เลยค่ะ
ขอลองนะคะ
แล้วก็เบาๆเบาๆได้เลยค่ะเป็นงานแบบงานอาร์ต นี่งานอาร์ต
นี
ได้แล้วล่ะโอเคเป็นทรงแล้วแล้วคราวนี้เราก็เก็บรายละเอียดข้างล่างแล้วก็โรยเกล็ดน้ำตาลแต่งหน้าเค้กนิดเดียวก็เสร็จแล้วค่ะ
่
คราวนี้ก็ถึงเวลาสนุกค่ะอันนี้ค่ะเราจะโรยด้านล่าง
อืม
ด้านล่างไม่เกินครึ่งก้อนนะคะด้านล่างด้านล่างเราใช้เวลาแบบวิธีศาสตร์เข้าไปเลยค่ะ
จริงเหรอคะ
ใช่ ก็แบบโยนฟึบฟึบฟึบเข้าไปเลย เยอะๆได้เลยค่ะ
อืม
โอ้ โอเคโอเคโอเคแล้วคราวนี้ค่ะเป็นข้างบนที่แบบจะไม่ลงข้างล่างอะค่ะข้างบนที่แบบโรยๆข้างบนหน่อย
อืม ก็คือโรย
ใช่ แต่ว่าการแต่งหน้าเค้กอะค่ะก็แล้วแต่ไอเดียเลยว่าใครจะแต่งแบบไหนหรือว่าใครจะแบบโรยทั้งก้อนลงไปหมดเลยก็ได้นะคะไม่มีแบบไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ
ค่ะ
โรยเกล็ดเสร็จแล้วค่ะคราวนี้เรามาใส่ฐานกัน
ได้เลยค่ะเดี๋ยวมุกช่วย
เพิ่มความไฮโซฟรุ้งฟริ้ง
อืมสวยขึ้น่เลย
นี ดูไฮโซคราวนี้เราก็แต่งหน้าค่ะแล้วแต่ชอบเลยว่าใครอยากแต่งหน้าแบบไหนของจะดีมีเป็นแบบหัวบีบที่เป็นหัวบีบหยักๆอะค่ะก็แต่งหน้าเป็นดอกๆได้เลยมาแล้วนะ ตรงนี้ละกัน ฟึบ
อืม
หนึ่งตรงนี้
เอ
โอเค
๊
แล้วคราวนี้เราก็จะมาแต่งหน้ากันค่ะใครจะใช้ช็อกโกแลตก็ได้ของจะดีใช้เป็นฟองดองค่ะแล้วก็ทาเป็นสีทา
สวยงามมากเลยค่ะ อืมฟองดองคืออะไรอะคะ
เป็นน้ำตาลปั้นแต่งหน้าเค้กค่ะที่แบบเอามาปั้นเป็นคนปั้นเป็นกระต่ายปั้นเป็นดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อจะแต่งหน้าเค้กแล้วก็ลงเลย
อ๋อ อืม
กดนิดนึงค่ะจะได้อยู่นั่นแหละ อืมกดข้างล่างนิดนึง อ่าโอเคคราวนี้เราจะเสียบ Happy Birthday แล้วเพราะเป็นวันเกิดคุณแม่ใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าวันเกิดคุณแม่ให้ปักตรงกลางเลย
อย่างนี้เหรอคะ
ดูค่ะใช่แล้วก็เสียบเลยพี่ปล่อยนะ อืมแล้วก็เสียบลงไปนิดเดียวได้เลยค่ะ ให้เขาอยู่ก็ใช้ได้เลย
กันนะคะ
ได้ค่ะ
เย้
Happy Birthday คุณแม่มุกค่ะ
คุณแม่ต้องชอบแน่เลยค่ะ เห็นแบบนี้แล้วนะคะมุกอยากให้ทุกวันเป็นวันเกิดของมุกเลยค่ะเพราะว่ามุกจะได้กินเค้กแบบนี้ทุกวัน
ค่ะ โอ้ย อื
สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาของขวัญวันเกิดเค้กวันเกิดเนี่ยสามารถทำตามคลิปเราได้เลย
มค่ะ อืม ค่ะ
รับรองว่าได้ของขวัญวันเกิดสุดพิเศษแน่นอนค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะก็ถึงช่วงเกร็ดความรู้ของเราค่ะ
ค่ะ
เชฟจาดีเนี่ยจะมาไขความลับเกี่ยวกับแป้งค่ะทุกคน จะมาบอกว่าแป้งเนี่ยมีกี่ประเภท
ค่ะ
แล้วก็มีความแตกต่างกันยังไงบ้างวันนี้เป็นยังไงคะ
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ แป้งเนี่ยค่ะ ตอนนี้เราจะแบ่งออกมาเป็นสี่ประเภทง่ายๆนะคะ ที่เราจะทำความเข้าใจกันได้อะค่ะ
ค่ะ
แป้งก็คือจะมีแป้งที่เป็นแป้งขนมปังค่ะ มีแป้งอเนกประสงค์
อืม ค่ะ
แป้งเค้ก แล้วก็แป้งโฮลวีตค่ะ อาจจะฟังแล้วงง เนื้อสี่อย่างเนี่ยจะไว้ใช้ทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยแป้งขนมปังค่ะ ก็คือตามชื่อเขาเลยเป็นแป้งที่ส่วนมากจะไว้ทำขนมปัง
อืม
เนื้อเขาจะหนักสุดค่ะ
อืม
แล้วก็เขาจะมีสีแบบเหลืองๆค่ะ
ค่ะ อืม
มีโปรตีนที่สูงที่สุดเลยค่ะ แป้งขนมปังเนี่ยหนึ่งถ้วยตวงนะคะ จะประมาณหนึ่งร้อยสิบกรัม
อา
น้ำหนักเขาจะเยอะที่สุดค่ะตอนที่เอามาทำขนมปังเนี่ย เพราะว่าตัวนี้เขามีน้ำหนักเยอะ แล้วเขาก็จะมีเส้นใยที่เหนียว พอมาทำขนมปังเนี่ยเขาจะเหนียวนุ่มค่ะ
อ๋อ
ก็เลยเหมาะกับการทำขนมปัง แต่พอการทำขนมปังเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อาจจะมีการใส่ยีสต์เพิ่มเข้าไป หรือว่าสารเสริมคุณภาพที่ทำให้ขนมปังเนี่ยเขานุ่มเขาฟูขึ้นค่ะ
อืม
กับตัวแรกที่เป็นแป้งขนมปัง
อืม
พอมาเป็นที่สองเป็นแป้งอเนกประสงค์ตามชื่อเขาเลย
ไป อืม แป้งอเนกประสงค์
เขาจะอเนกประสงค์มากทำได้หลายอย่างค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้น้ำหนักเขาจะเบาลงมาหน่อย หนึ่งถ้วยตวงเนี่ยก็จะอยู่ประมาณที่ เก้าสิบห้ากรัมค่ะตัวนี้ค่ะเขาจะมีเส้นใยที่หนักน้อยลงมากว่าแป้งตัวแรก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเอาไปทำเป็นคุกกี้ได้
อืม ค่ะ
เอาไปทำได้ทั้งคาวทั้งหวานเลย เอาไปทำบะหมี่ก็ยังได้ค่ะ เอาไปทำแป้งพายได้ หรือว่าในตัวมัฟฟินหรือคัพเค้กบางชนิดที่มีเนื้อหนักอะค่ะ ตัวที่สามจะเป็นแป้งเค้ก
อืม ก็ที่เราทำกันใช่ไหมคะ
แป้งเค้กใช่แป้งเค้กชื่อตามนั้นเลยค่ะ ว่าเขาเป็นแป้งเค้ก เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนมากเราจะไปทำที่เค้กกัน
อืม
เนื้อเขาจะเบาสุดเลย
ค่ะ
ตัวนี้เป็นแป้งสาลีเหมือนกับตัวอื่นๆเลย แต่ว่าเขาจะผ่านกระบวนการมาทำให้เนื้อเบาที่สุด หนึ่งถ้วยตวงเขาจะน้ำหนักเหลือแค่เก้าสิบกรัมค่ะ
ค่ะ
เขาจะลดลงมาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าตอนที่เอาไปทำเค้กเนี่ย ถ้าเป็นเมืองไทยเราจะนิยมแบบให้เค้กฟูเพิ่มขึ้นด้วยการใส่ผงฟู หรือว่าใส่การเบกกิ้งโซดาเข้าไปเพื่อให้เขาฟูเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็นแป้งที่แบบสาย healthy นิดนึง เป็นแป้งโฮลวีตค่ะ ตัวเนี้ยจะเป็นแป้งที่เราผ่านการขัดผ่านการฟอกมาน้อยที่สุดยังจะเหลือตัวที่เป็นจมูกข้าวอยู่อะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยที่เป็นสาย healthy ที่ชอบทานว่าแบบทานแล้วสุขภาพดี เพราะว่าเขายังมีจมูกข้าวอยู่
อืม
แต่พอตอนทำเนี่ยเราจะไม่ใส่แป้งที่เป็นโฮลวีตลงไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าทานแล้วเขาจะหยาบ เนื้อเขาจะกระด้างอะค่ะ
อืม
เราก็เลยจะใส่เป็นอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง
อืม
ผสมกับไม่เป็นแป้งเค้กก็ผสมกับแป้งอเนกประสงค์ก็ได้
อ๋อ
แล้วก็เอาไปทำค่ะ เราจะไปทำได้หลายเมนูมาก เอาไปทำคุกกี้ก็ได้
อื
จะเป็นคัพเค้กก็ได้หรือว่าจะเอาไปทำพายได้หลากหลายเมนูเลยค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นแบ่งสี่ประเภทง่ายๆให้เข้าใจกันตอนไปทำอะค่ะ ก็ฝากเอาไว้ว่าถ้าทำตามนี้ออกมาเค้กก็จะได้แบบออกมาอร่อย ขนมจะได้อร่อยไม่หยิบแป้งผิดค่ะ
ค่ะก็จากที่ฟังทิปของเราแล้วนะคะรับรองว่าทุกคนเนี่ยคงจะได้ไอเดียในการเลือกแป้งทำขนมแน่นอนค่ะแล้วมุกก็เชื่อว่าถ้าทุกคนเนี่ยลงมือตั้งใจทำขนมเองอะรสชาติอร่อยไม่แพ้ร้านเบเกอรี่แน่นอนค่ะอย่าลืมไปทำกันนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการทำขนมค่ะ
ค่ะ ใช่ อืม ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ค่ะและรายการของเรานะคะเรียกได้ว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากทำขนมแล้วก็ไม่อยากลงเรียนคอร์สแพงๆค่ะ
อืม ค่ะ
แค่มีเตาอบหนึ่งเครื่องแล้วก็ดูรายการของเราก็จะได้ขนมในเมนูที่หลากหลายแล้วค่ะ
อืม
อีกอย่างหนึ่งนะคะสูตรที่เราคัดมาแต่ละสูตรเนี่ยมีแต่ง่ายๆทั้งนั้นเลยทุกคนสามารถทำได้เองที่บ้านค่ะสำหรับวันนี้พวกเราของคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ
นี่หนูจะเอาขนมไปให้แม่
ได้เลยเดี๋ยวเราใส่กล่องไปให้กัน
สวยมากเลยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
เค้กชิ้นแรกก็เป็นเค้กที่ประทับใจมากๆคราวหลังต้องทำคราวหลังต้องทำใหม่แน่นอน
ฝีมือน้องมุก ใช่ทำไม่ยากด้วยเนาะ ได้เลยค่ะ ให้พี่ช่วยก็บอกนะ
ได้ค่ะหนูมาหาพี่จาดีเลยถ้าหนูจะทำเค้ก
ให้ช่วยได้เลย โอเค ยกไปดีๆนะคะอย่าสะดุดนะคะ
ได้ค่ะ
ยกไปดีๆนะ
หนูจะไม่ให้ใครทำร่วง
<laughs>
<laughs>
อ๋อจะดีเริ่มที่เป็นเบอร์หนึ่งก่อน อุ๊ย ได้ไหม อุ๊ย แป๊บหนึ่งนะคะ เครื่องไม่ติด น้องแต่มีปะ ลองเปลี่ยนปลั๊กก็ได้ ไม่ติด